วันนี้เราจะมากันงัวหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ กันในตัวขาวนี่ครับ เพราะชอบออกลวดนะครับ เลยต้องกันให้กินอยู่ตัวเดียวในคอก แล้วก็ตัดหญ้ามาให้กิน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะกันได้ไหม โดยที่ไม่ให้ตัวขาวออกไป ไป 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 ไป
ไปแล้วค่ะ เข้า เข้า เอาหญ้าไปล้อด้วย ได้ของนี่เราล้อหญ้า
ไป แม่ค่อยๆ เปิดประตูไปเลย ไป ไป ต้องขังไว้ครับ ชอบออกลวดนะครับ ลุยครับ
เฮ้ย หน้ายาวออกไป
ถ้ามันออกไปก็แล้วแต่มัน ช่วงนี้งัวก็ผอมนิดนึงนะครับ คอยปิดนะ นี่ครับ ต้องกันไว้ครับ
แล้ว
กันไว้ <laughs> ไอตัวนั้นมันออกไปก่อนไปแล้ว
ออกไปแล้ว หน้ายาวข้างในไม่ออกแล้ว มันจะนอนไปไกลๆ ก่อน
ไป
ไม่ของมันจะดูหัว ไป ไปเลยนะ ไม่เปิดหรอก ไปเร็ว ไป
นี่เสร็จแล้วครับ เหลือตัวเดียว
เอาเลย เดี๋ยวมาเชียว มันเป็นไปกันของมันไป ไป ไป ข้ามถนนไป
เปิดดิ
เร็ว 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 ไปกัน
ไป
กันคนเดียวได้เด้อ
ได้ ไป พวกนี้ปล่อยทุ่งนะครับ